สวัสดีครับผม FIFA Absolute นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนใส่ขอบดำบนรูปภาพนะครับ ในโปรแกรม Photoshop CC ก็จะเป็นแบบว่าใส่ขอบดำนะทำให้รูปภาพมันดู dynamic ยิ่งขึ้น โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่า ขั้นแรกนะครับ ให้ทุกคนมาติ๊กตรงนี้นะครับ เนี่ยวงกลมเล็กๆตรงเนี้ย แล้วก็กดคำว่า gradient นะครับ ข้างล่าง solid color กดไปเลย แล้วก็มาเลือกสีนะครับ ให้กด basic ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ อันเนี้ย ก็แล้วก็กดโอเคไปเลย และตรงสไตล์เนี่ยให้เลื่อนเป็น radial นะครับ แล้วก็มากด reverse ตรงนี้นะครับ มันก็จะประมาณนี้ และเราก็ต้องมาเลื่อนสเกลตามความเหมาะสมของเรานะครับ เนี่ยครับ เลื่อนเลย เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคไป แต่ว่าถ้าเกิดขอบดำเนี่ย ตรงเนี้ยเห็นไหมมันเข้มเกินไปใช่ไหมครับทุกคน แล้วก็สามารถมาลดความจางได้โดยการกด opacity ตรงเนี้ยเลื่อนเอาเลยนะครับ เนี่ยครับ ยิ่งลดมันก็จะยิ่งจางนะครับ ขอบดำผมว่าประมาณเนี้ย เนี่ยมันเฟี้ยวดีนะทุกคน มันทำให้รูปภาพมี dynamic มากขึ้น สวยงามครับ แล้วทีนี้ผมจะบอกอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในการทำบนโปรแกรม Photoshop CC นะครับ แต่ว่ารุ่น CS6 เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันทำได้หรือเปล่า ก็ให้ทุกคนมาคลิก layer รูปภาพของเรานะครับ แล้วก็ให้มาตรงฟิลเตอร์เสร็จแล้วนะครับ เลือก Camera Raw Filter นะครับ กดไปเลย แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะว่า CS6 ทำได้หรือเปล่า แต่ว่าใน CC มันทำได้นะครับ ทีนี้นะครับให้มาตรงนี้ครับ FX หรือว่า Effect เนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็ให้มาดูคำว่า Amount นะครับ เราก็ลองเลื่อนดูนะครับ เนี่ยครับ ยิ่งเลื่อนเยอะมันก็จะเป็นขอบดำอย่างเงี้ย เราสามารถปรับได้นะครับ ตรง Amount กับ Mid Tone ลองปรับกันดูนะ ถ้าเสร็จแล้วก็กดโอเคไปเลยนะ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าจะชอบแบบไหนนะครับ แบบ Gradient Fill หรือว่าจะแบบว่าใส่ Camera Raw Filter คลิปนี้ผมก็สอนทั้งหมด 2 วิธีนะ ใครชอบวิธีไหนก็เลือกกันใช้ได้เลยนะครับ สุดท้ายก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์แก่ทุกคนนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
You could save me.